When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
ให้พิสูจน์ว่าไซน์แปดเซตาบวกไซน์สอง เซตานะครับ หารด้วย cos แปดเซตาบวก cos สองเซตา เท่ากับ tan ห้าเซตา โอเคไหมครับ อันนี้ เราจะพิสูจน์ว่าสองข้างนี้เท่ากัน การพิสูจน์ของเราก็ต้องคำนึงถึงว่าทางซ้ายมือเนี่ยมันยุ่งยากกว่าขวามือ เราจะทำแทนห้าเซตาให้เป็นพวกนี้ทำลำบากแต่ทำซ้ายมือไปเท่าขวามือก็ไม่ยาก เพราะครูก็จะใช้หลักว่า and s ก็คือเอาซ้ายมือมาเขียน ส่วนนี้ก็เป็นการเขียนแบบประหยัดก็คือเอาทางซ้ายมือมาเขียน ก็เลยไม่ต้องเขียนทางซ้ายมือให้เห็น แต่ว่าไซน์บวกไซน์ได้อะไรลูกสองท่องสูตรเลย ไซน์บวกไซน์สูตรเรามี ไซน์บวกไซน์ก็เป็นสองไซน์ เอามุมบวกกันแล้วหารด้วยสอง เห็นไหมต่อไปก็เอา cos เอามุมลบกันหารด้วยสอง ข้างล่างก็ cos บวกกันก็ ทำไงลูก cos บวกกันก็ได้สอง cos อะไรลูก cos บวกกัน cos มุมลบกันลูกอ่านะ ทางซ้ายมือก็หน้าตาแบบนี้นะครับ อ้าวสูตรได้ใช่ไหมครับข้างบนเป็นสอง ต่อไปคุณจะท่องว่าสอง sin half sum นะครับ half sum หมายความว่ามุมมาบวกกันแล้วหารด้วยสอง cos half diff มุมลบกันหารด้วยสอง สอง sin half sum cos half diff อันนี้สอง cos half sum cos half diff อ่า ท่องแบบนี้รู้สึกจะท่องได้ง่ายกว่า ไซน์บวกกันได้สอง sin half sum cos half diff ไซน์ลบกันได้สอง cos half sum sin half diff cos บวกกันได้ cos half sum cos half diff อ่า half diff หมายความว่าบวกกันแล้วครึ่งเดียว half diff หมายความลบกันแล้วครึ่งเดียวแต่กี้กูพูดผิดแน่ๆเลย ใช่ไหม โอเคไม่เป็นไร อ้าว สองตัดกับสองตัดหมดไปก่อนนะ ไซน์ห้า เซตา อันนี้เป็น cos เท่าไหร่ลูก สามเหรอ สามเซตา แปดลบสองลบหกหกหารสอง อันนี้ก็เป็นอะไรลูก cos ห้าเซตา อันนี้ cos สามเซตา ความจริงมันตัดกันตั้งแต่ตรงนี้แล้วลูกอ่า จริงป่ะ แต่อันนี้มันตัดกันไม่ได้เพราะไซน์ cos แต่โชคดีไซน์ส่วน cos เป็นอะไรลูก tan เห็นไหม เราเลยไม่ต้องไปเที่ยวทะเลหาดทรายได้ tan เลยไหมเนี่ย เรียนตรีโกณได้ tan เลยไหม tan ห้าเซตา มัน tan ห้าเซตาได้เท่าไหร่ลูก ก็เท่าขวามือพอดีเพราะขวามือเหมือนกับขวามือก็ใส่ว่า ซ้ายมือเท่ากับขวามือ บางคนบอก อาร์ เอส นึกว่าค่ายเพลงนะไม่ใช่นะ อาร์ เอส ค่ายเพลง อ่ามาดูต่อนะครับไซน์เซตาบวกไซน์สามเซตาบวกไซน์ห้าเซตาบวกไซน์เจ็ดเซตา ให้พิสูจน์ว่าเท่ากับสี่ cos เซตาไซน์สี่เซตา cos สองเซตา ครับ บางทีการพิสูจน์เนี่ยเราต้องให้เลือกเลือกจับคู่ใช่ไหมลูกคุณลองจับคู่เล่นๆนะ ไซน์เซต้ากับไซน์เจ็ดเซต้าบวกกันแล้วได้แปดใช่ไหมลูกแปดเอาครึ่งเดียวก็จะได้สี่ใช่ไหมลูก จริงป่ะเพราะฉะนั้นจับคู่ให้ดีไซน์สามกับไซน์ห้า อันนี้ก็ได้แปดเหมือนกัน จริงไหมลูก เพราะฉะนั้น ซ้ายมือซ้ายมือจับคู่ใหม่ก่อน เอาไซน์เจ็ดเซต้า บวกกับไซน์เซต้า เอาไว้คู่ด้วยกันนะลูกเอาไซน์ห้าเซต้า บวกกับไซน์สามเซต้า ทำไมคุณเลือกจับคู่แบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวบางทีมันอาจจะมีตัวร่วมกัน การจะจ่าย แต่เป็นผลคูณได้มันต้องมีตัวร่วมและดึงตัวร่วมออก อ้าว สูตรว่าไงลูกไซน์สองตัวบวกกันก็ได้สอง ไซน์ half sum cos half diff อันนี้ก็พวกหนึ่งใช่ไหมลูก อันนี้ sum of two sin ก็เป็นสอง sin half sum แล้วก็ cos half diff ทันไหมครับ ไซน์สองตัวบวกกันได้ sin half sum cos half diff มีใครไม่เข้าใจไหมสูตรนี้มาอย่างนี้ได้ไงนะ เอาไซน์บวกกันได้อะไรลูกสอง sin half sum cos half diff นะ ทันเปล่า ตัวนี้ก็เป็นสองอะไรลูกไซน์อะไรครับ เจ็ดกับหนึ่งเป็นแปดแปดหารสองหรือสี่ ไซน์สี่เซต้าเห็นไหมมาแล้วเนี่ยไซน์สี่เซต้ามาแล้วเห็นไหม แล้วก็อันนี้ก็เป็น cos เท่าไหร่ลูก เจ็ดลบ หนึ่งเหลือสาม cos สามเซต้า เห็นไหม แต่หารด้วยเท่าไหร่ลูกเจ็ดลบเซต้าเห็นไหม เหลือหกหารสองเหลือสามแต่สามไม่มันไม่มีนะไม่มีไม่เป็นไร ทำไปก่อนนะครับสองอะไรลูกอันนี้ก็เป็นสองอะไรลูก ไซน์สี่เซต้า cos เซต้าเฉยๆอันนี้ cos สามเซต้ายังไม่มีแต่ cos เซต้ามีแล้ว แต่โชคดีตัวนี้ดึงออกตัวร่วมออกมาได้ถูกไหมลูก ก็ดึงมาก่อนเป็นสองไซน์ สี่เซต้า ข้างในก็จะเหลือ cos สามเซต้า บวก cos เซต้าเฉยๆ เห็นไหมเราบังคับว่าให้ได้ไซน์สี่เซต้ามาก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวตัวอื่นจะมาเองนะครับ cos อะไรครับดู cos สองเซต้าบวก cos เซต้าเป็นทำต่อไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับได้เท่าไหร่ครับ cos บวกกันได้เท่าไหร่ลูกสอง cos half sum ทีนี้บางครั้งเนี่ยเราทำไปเยอะๆบ่อยๆเข้า เยอะๆเข้านะ มันก็จะทำโดยไม่ต้องเขียนแบบนี้ก็ได้สามบวกสองได้เท่าไหร่สามบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ลูกสี่สี่หารด้วยสองเหลือสอง จริงป่ะมันจะไม่เกะกะ cos บวกกันได้ cos ทั้งคู่ สอง cos half sum cos half diff ก็สามเซต้าบวกลบกับเซต้าก็เหลือสองเซต้าหารด้วยสองก็เหลือเซต้าเดียว ใช่ครับแล้วก็สองกับสองเป็นสี่ เห็นไหมก็เลียนแบบเขาเขาต้องการอะไรล่ะสี่ cos เซต้ามีไหมมีใส่ไป cos เซต้า cos สองเซต้ามีไหมมีแต่ไว้ข้างหลังไม่เป็นไรไซน์สี่เซต้ามีก็ใส่ไป แล้ว cos สองเซต้า ก็เท่ากับขวามือ นักเรียนหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยครูทำให้ดูแล้ว ข้อหนึ่งทำแล้วข้อสองทำแล้ว ข้อสี่ทำแล้วในเทปข้อห้าทำแล้วในเทปเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ ไปดูอีกเที่ยวหนึ่งแล้วข้อสามลองคิดเองนะครับ ข้อแปดใหญ่ข้อสามย่อยให้คิดเองข้อเดียวให้แล้วลูกนะ เดี๋ยวเรามาดูข้อเจ็ดเรามาดูข้อเจ็ด เสร็จแล้วดูข้อเจ็ดลูกนะ เสร็จแล้วนี้ก่อนนะครับ มีใครสงสัยไหมครับลองทบทวนเที่ยวหนึ่งนะครับ พยายามจับคู่เห็นไหมไซน์เซต้ากับเจ็ดเซต้าเพราะบวกได้แปด สามกับห้าบวกกันได้แปด มันจะง่ายขึ้นนะครับเพราะเราต้องการสี่ใช่ไหมลูก เราก็จับแบบนี้ค่อยๆทยอยทำไป เสร็จแล้วมาดูข้อเจ็ดนะครับข้อเจ็ด